ต่อไปข้อที่4ดูตัวอย่างอีกสักข้อหนึ่งแล้วก็จะไปลุยข้อสอบ PAT 1กัน ข้อ4บอกว่าอะไรข้อ4บอกว่าจำนวนเต็มบวก x ทั้งหมดที่ทำให้เมทริกซ์ตรงเนี้ยมีค่า determinant ไม่เกิน30ตรงนี้บอกอะไรครับ มันก็คือ determinant ก็คือ det ถูกปะไม่เกิน30ก็คืออะไรครับ น้อยกว่าเท่ากับ30นั่นเอง โอเคป่ะน้อยกว่าเท่ากับ30นั่นเองก็คือ det น้อยกว่าเท่ากับ30มีจำนวนเท่ากับเท่าไหร่อ้าวยากไหมไม่ยากเพราะว่า det คืออะไรครับคูณลงลบคูณขึ้น x คูณ x ได้ x กำลังสอง ตัวนี้ได้ x ถูกป่ะคูณลงลบคูณขึ้นก็เป็น x กำลังสองลบ x นี่คือ det ถูกป่ะน้อยกว่าเท่ากับ30ก็น้อยกว่าเท่ากับ30ก็จบที่เหลือก็แก้อสมการออกมาไม่มีอะไรเลยอ่ะมาก็กลายเป็นอะไรครับ x กำลังสอง ลบ x ลบ30น้อยกว่าเท่ากับ0แยกได้ให้แยก อะไรคูณกันได้30 5กับ6ไหมต่างกัน1ถูกป่ะ5กับ6ครับ ตัวนี้เป็นลบตัวนี้เป็นบวก โอเคเช็คเลย x กำลังสองเรียบร้อย ลบ30เรียบร้อยบวก 5x ลบ 6x เป็นลบ x เรียบร้อย โอเคป่ะเอาค่าวิกฤตมาเขียนครับก็คือลบ5กับ6ช่วงเปิดช่วงปิดช่วงปิดถูกป่ะมีเท่ากับช่วงปิด สลับครับบวกลบบวกน้อยกว่าตอบช่วงลบ ก็จบแล้ว โอเค อ่านโจทย์ต่ออ่านโจทย์ต่อ โจทย์หาจำนวนเต็มบวกเห็นไหมจำนวนเต็มบวก x ทั้งหมด โอเค ลบเอาไหมไม่เอาศูนย์เอาไหมไม่เอาเพราะฉะนั้นจำนวนเต็มบวกมีอะไรบ้างครับก็เริ่มตั้งแต่1 2 3 4 5 6โอเคจำนวนเต็มบวกก็พี่เบิร์ดให้เป็น i บวกนี้แล้วกันเนาะ มีกี่ตัวมี6ตัวเพราะฉะนั้นครับ ถ้าสมมุติเป็นเซต A ก็เป็น NA เท่ากับ6ตัว ก็จบตอบ โอเคป่ะสบายๆเนาะไม่ยากไม่ยาก ง่ายๆโจทย์ให้อะไรมาก็ค่อยๆเขียนไม่ต้องรีบร้อนไม่ต้องเร่งโอเค อ่ะดูต่อครับดูต่อ แพทตุลา53ให้เป็นตัวนี้มาแต่เดี๋ยวตรงนี้พี่เบิร์ตจะบอกสมบัติเด็ดมันก่อนนิดนึงนะเดี๋ยวเราจะไปเรียนสมบัติในเรื่องถัดไปแล้วกันโอเค แต่ว่าตรงนี้แก้ได้แก้ก่อนแก้ได้แก้ก่อน มาแก้ตรงนี้ก็ 4x ก็คือ 4x เหมือนเดิมเดี๋ยวเราเมทริกคูณกันก่อนแรกคูณกันต้องเช็คคูณกันได้ไหมตัวนี้คืออะไรครับ2คูณ3ถูกป่ะ2แถว3หลักตัวนี้คืออะไรครับ3คูณ2นี่มีตัวเชื่อมไหมมีตัวเชื่อม3เชื่อมกัน เพราะฉะนั้นจะต้องออกมาเป็นเมทริกซ์2คูณ2แน่นอนโอเคก็เราใช้เลยครับถ้าเราขี้เกียจ วาดใหม่ก็แบบนี้เลยแถวคูณหลัก จริงๆก็คือให้ทิกก็คือประกบคู่รวมล่างอะแต่ว่าโจทย์มันให้มาแบบนี้แล้วก็ง่ายก็แถวคูณหลักไปเลยไม่ต้องไปเขียนใหม่เสียเวลาโอเคเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น 4x เหมือนเดิมก่อน ดูนะพี่เบิร์ดยังไม่เขียนตัวนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะเอามาลบเลย คูณกันครับก็กลายเป็น6ถูกป่ะ2คูณ3เป็น6ตัวนี้เป็น1รวมกันเป็น7แล้ว ตัวนี้ลบ2คูณกับลบ3ลบลบเป็นบวกได้อีก6 7บวก6ก็คือ13ถูกป่ะ7บวก6ก็คือ13ออกมาเป็น2คูณ2แน่ๆเห็นป่ะ ต่อไปตัวถัดไปครับแถวที่1 2คูณ2เป็น4ตัวนี้เป็น4รวมกันเป็น8ตัวนี้เป็นลบ2 8ลบ2ก็คือ6ต่อไปแถวที่2ครับแถวที่2มาหลักที่1ก่อนได้0ได้1ได้เท่าไหร่3 3เป็นลบ9ถูกป่ะ1ลบไป9ก็คือลบ8ต่อไปเป็น0เป็น4ถูกป่ะได้4แล้วนะ4บวก3เป็น7ได้7ครับ แล้วก็ย้ายตัวนี้มาลบ1ลบ2แล้วก็4แล้วก็3เห็นไหมไม่ยากโอเคป่ะ x เท่ากับ ลบกันแล้วเอา4ไปหารครับ13ลบ1คือ12หาร4ก็คือ3เห็นไหมคิดให้เร็วเลย6ลบกับลบ2ลบลบเป็นบวกคือ6บวก2เป็น8 8หาร4ก็คือ2ลบ8ลบไปอีก4เป็นลบ12ลบ12หาร4ก็คือ3แต่ติดลบก็คือลบ3 7ลบ3คือ4 4หาร4ก็คือ1ได้ x ออกมาก็คือ3อะไร3 2ลบ3 1โอเคต่อไปเขามี x transpose x transpose ครับ transpose คือเปลี่ยนแถวเป็นหลักเปลี่ยนหลักเป็นแถวแนวนอนก็มาเป็นแนวตั้งเห็นไหม3 2ก็กลายเป็นแบบนี้ เห็นปะเรียบร้อยแนวนอนเป็นแนวตั้งแล้วก็ลบ3 1จบได้ x transpose ทีนี้พี่เบิร์ตต้องบอกสมบัติตรงนี้ก่อนครับ สมบัติเนี่ยเดี๋ยวเราไปเรียนนิดเดียว det ตรงนี้ครับถ้า det ab แบบนี้ คูณกันถูกป่ะเราแจก det ได้ก็กลายเป็น det a คูณ det b เดี๋ยวจะมีวิธีที่ทำให้ง่ายกว่านี้โอเคป่ะเพราะฉะนั้นครับ det ตรงนี้มันก็คืออะไร det ตัวนี้มันก็คือแจกเข้าไปถูกป่ะมันคูณกันอยู่ก็กลายเป็น det ของ 2x transpose เดี๋ยวค่อยๆนะเดี๋ยวมันต้องมี det ค่าคงที่ดึงค่าคงที่ออกมายกกำลังจำนวนมิติอีกโอเค แล้วก็ เดี๋ยวเอาอีกสีหนึ่งแล้วกันตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรครับ det 2x transpose คูณกับ det ของ x บวก x transpose แบบนี้ โอเคไหมโอเคไหมสบายๆไม่มีอะไร พอตรงนี้ครับเกริ่นไว้ก่อนแล้วกันนะตัวนี้มันคือค่าคงที่ เราจะดึงค่าคงที่ออกมาข้างนอก ยกกำลังด้วยจำนวนมิติ ยกกำลังด้วยจำนวนมิติมันคือ2คูณ2ก็ยกกำลัง2ครับแล้วก็ det ของ x transpose แบบนี้ แล้วก็คูณกับ det ของไอ้ก้อนนี้ x บวก x transpose โอเคป่ะโอเคเนาะ เรามาหากัน ถ้า det x transpose มันคืออะไรเดี๋ยวพี่เบิร์ดหา x บวก x transpose ก่อนนะ ปึ๊บบวกกันครับก็คือ6บวกกันก็คือเท่าไหร่ลบ1บวกกันก็คือลบ3บวก2ก็คือลบ1แล้วก็1บวก1ก็คือ2โอเคป่ะ2กำลัง2คือ4ไปก่อน det x transpose ก่อนนะ คือตรงนี้คูณลงเป็น3คูณขึ้นเป็นลบ6คูณลงลบคูณขึ้นก็คือ3ลบกับลบ6ก็คือลบลบไปบวกคือ3บวก6คือ9แสดงว่า det x transpose คือ9แบบนี้ โอเคป่ะ ได้เป็นตัวนี้ ต่อไป x บวก x transpose ครับ เอาสีนี้ดีกว่า คูณลง6คูณ2เป็น12คูณขึ้นลบ1คูณลบ1ก็คือ1คูณลงลบคูณขึ้นก็คือ12ลบ1ก็คือ11โอเคป่ะเคลียร์เนาะเคลียร์เนาะได้เป็นรูปนี้แล้วตัวนี้ก็จะได้36คูณ11นี่36คูณด้วย11ทริคคูณแม่11ง่ายนิดเดียวครับน้องจับ3กับ6แยกกัน3บวก6คือ9ยัดลงไปตรงกลางได้396ง่ายไหมโอ้เห็นไหมคณิตศาสตร์มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจตลอดเวลา โอเค ใครที่ยังงงๆตรงนี้นิดนึงนะมันคือสมบัติของมันเด็กค่าคงที่คูณอยู่ให้ดึงค่าคงที่ออกมายกกำลังด้วยจำนวนมิติเดี๋ยวพี่เบิร์ตจะไปสรุปในหน้าถัดไปอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็ det x transpose ครับเดี๋ยวจะบอกว่าไอ้ตรงนี้มีวิธีทำยังไงแล้วก็ตรงนี้ det ก็คือคูณลงลบคูณขึ้นปกติที่อยากเอามาให้ดูเพราะว่าตรงนี้เราเรียนเรื่อง det อยู่ไงเราจะใช้คูณลงลบคูณขึ้นเข้าไปนั่นเองโอเคอีกหนึ่งข้อครับแพท มีนา56 ข้อนี้บอกว่า ให้ S เป็นเซตของจำนวนจริง x ทั้งหมดที่ทำให้เมทริกซ์ไอ้นี่ เป็นเมทริกซ์เอกฐานขีดเส้นใต้คืออะไร เอกฐานคือติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกก็จะมีอะไรครับเอกฐานกับไม่เอกฐานไม่เอกฐานคือเป็นไง singular กับ non sing ก็คือเอก det เป็นศูนย์กับ det ไม่เป็นศูนย์ถูกป่ะอันนี้เป็นศูนย์แน่นอน det เท่ากับศูนย์ ถูกป่ะเพราะว่าถ้าไม่เอกฐานก็คือ det ไม่เท่ากับศูนย์โอเคเอกฐานคือ det เท่ากับศูนย์ ให้จำไปแล้วเนาะง่ายๆเนาะถ้ามีไม่ก็คือไม่เท่ากับ ถ้านี้เอกฐานธรรมดาก็เท่ากับศูนย์โอเค พอ det เท่ากับศูนย์ปุ๊บข้างหลังอย่าเพิ่งไปดูมันวุ่นวายวุ่นวายโอเคไหมเราทำตรงนี้ก่อน พี่เบิร์ดลอกมาเลย ตัวนี้นะขอลอกใหม่4 ลบ2 7 x ลบ1 3 2 0 x det เท่ากับ0 det 3คูณ3ตอบอีก2หลักครับ 4x 2ลบ2ลบ1 0โอเค อ่ะต่อ2หลักเรียบร้อยแล้วก็จับ3ตัวคูณลงลบคูณขึ้นครับ ตัวแรกเป็น0ก็ไม่ต้องคิดถูกปะตัวนี้นะตัวนี้นะ0ก็ไม่ต้องคิด ตัวนี้คืออะไร2คูณ3คูณ2 2คูณ3เป็น6 6คูณ2เป็น12แต่ติดลบ โอเค0พี่เบิร์ดไม่ได้เขียนนะตรงแรกนะ ปืด4คูณลบ1คูณ x ก็เป็นลบ 4x ตัวนี้ครับ x คูณ x เป็น x กำลัง2ก็กลายเป็นลบ 2x กำลัง2ตัวนี้เป็น0ตัวนี้เป็นลบ14โอเคป่ะเราก็ใช้คูณลงลบคูณขึ้นครับก็คือลบ12ลบ 4x ลบลบเป็นบวกก็คือบวก 2x กำลัง2แล้วก็บวก14เดตเท่ากับ0ก็จับเท่ากับ0ไป โอเคที่เหลือก็แก้สมการปกติกลายเป็น 2x กำลัง2ครับ ตัวนี้คือลบ 4x ลบ12บวก14ก็คือบวก2เท่ากับ0เอา2หารตลอดก็กลายเป็น x กำลัง2ครับลบ 2x บวก1โอเค ตัวนี้แยกได้ก็ให้แยกเหมือนเดิม ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็น1ตัวนี้เป็นลบตัวนี้ก็ต้องเป็นลบถูกป่ะ x กำลัง2เรียบร้อยถูกป่ะ หลังลบ1คูณลบ1ได้1เรียบร้อยตัวนี้ได้ลบ x ตัวนี้ลบ x ก็คือลบ 2x เรียบร้อยเพราะฉะนั้นครับ x เท่ากับ1ตัวเดียว ตัวนี้ก็คือ x ลบ1กำลัง2นั่นแหละไม่มีอะไรโอเคได้ x ออกมาเรียบร้อยเท่ากับ1 หาต่อครับหาต่อหาต่อ ตัวนี้บอกว่าอะไร และ y เท่ากับผลบวกของสมาชิกทั้งหมดของเซต S ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยมันคือเซต S ไง เท่ากับ1เนี่ยมันคือ S แล้ว ถูกป่ะเพราะ S เป็นเซตของจำนวนจริง x ทั้งหมดที่ทำให้ตรงนี้ เป็นเอกฐานแสดงว่า S ก็คือ1แบบนี้ y ผลบวกสมาชิกทั้งหมดของเซต S แสดงว่า y ก็เป็นอะไรครับผลบวกก็คือ y ก็คือ1ปกติถูกป่ะเพราะฉะนั้นเอา1เข้าไปแทนที่ y ตรงนี้ได้เลย พี่เบิร์ดขอเขียนใหม่แสดงว่าเซตของ A ก็เป็นแบบนี้ครับ1 1 -1 แล้วก็1นั่นเอง โอเคทีนี้ครับเด็ดน้องบอกว่าโหพี่มันงงจังเลยพี่เบิร์ดขอเอาไอ้นี่มาให้ดู เอาข้อเมื่อกี้ก่อนนะข้อเมื่อกี้ก่อนคือตรงนี้ครับ เดี๋ยวพี่สรุปให้อยู่แล้ว ถ้าเดตคูณกันก็เป็นเดต A คูณเดต B แบบนี้โอเคป่ะ เขียนเนาะเขียนเนาะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็กระจายเข้ามาคือแบบนี้รูปนี้ แล้วก็เดตค่าคงที่คูณอยู่ครับให้ดึงค่าคงที่ออกมาตัวนี้คือข้อ5เนาะดึงค่าคงที่ออกมายกกำลังด้วยจำนวนมิติก็เป็นเรียบร้อยแล้วโอเคไหม ต่อไป ข้อนี้เราจะใช้อะไรครับยกกำลังก่อนแล้วค่อยนี่ คือข้อนี้ ยกกำลังก่อน เดตก่อนแล้วค่อยยกกำลัง n กับว่ายกกำลัง n ก่อนแล้วค่อยเดตค่ามันจะเท่ากันโอเคปะข้ามก่อนค่ามันจะเท่ากัน เคลียร์เนาะเคลียร์เนาะเพราะฉะนั้นครับข้อนี้ก็สรุปเลยง่ายมาก ไอ้ที่เราเห็นอยู่เนี่ย มันก็อารมณ์คล้ายๆว่าเราจับ transpose ไปคูณกับ -1 ก็คือ invert ถูกปะ และ -1 คูณเข้าไปเนี่ยมันก็จะเป็นอะไรครับ transpose เจอ transpose ก็หายไป ลบคูณลบก็หายไปแสดงว่าตรงนี้มันจะเหลือแค่ det a นั่นเองเพราะฉะนั้นก็จบแล้วครับ พี่เบิร์ดเขียนให้ใหม่นะไม่ต้องเขียนให้ใหม่หรอกเพราะว่าตรงนี้มันเจ้ากัน transpose กับ transpose เนี่ยมันเจ้ากันเพราะว่าตรงนี้เราเขียนแบบนี้เป็น transpose แบบนี้ก่อนก็ได้ครับ transpose มันสลับที่กันได้นี่แล้ว transpose กับ transpose มาเจอกัน แล้วตัวนี้เป็น invert แล้วก็ invert ก็มาเจอกัน transpose เจอ transpose มันก็หายไป invert ไปเจอ invert มันก็เจ้ากันไปเพราะฉะนั้นจริงๆตรงนี้มันก็เหลือแค่ det a นั่นเอง ก็จบ det a ก็คือคูณลงคือ1คูณขึ้นคือ -1 คูณลงลบคูณขึ้นก็คือ1ลบกับ -1 เพราะฉะนั้น det a ได้เท่ากับ2นั่นเองจบแล้ว ไม่ยากไม่ยากเห็นปะ ข้อนี้เขาเช็คอะไรเรา เอกฐานต้องรู้ว่าเดตเป็นศูนย์ถ้าไม่รู้ว่าเดตเป็นศูนย์ปุ๊บจบเลยข้อนี้ไม่ต้องทำ โอเค สบายๆเนาะสบายๆโอเคครับแล้วก็แก้ค่า x ออกมาเอาเข้าไปแทนแล้วก็รู้สมบัติตรงนี้นิดนึงเดี๋ยวสมบัติตรงนี้พี่เบิร์ตจะไปสรุปในหน้าถัดไปให้ดูง่ายขึ้นแล้วกันโอเคไปลุยกันเลย
จบไปแล้วกับคลิปดีๆที่พี่เบิร์ดนำมาฝากถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เพื่อไม่ให้พลาดในการติดตามดีๆน้องๆอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเพราะเวลาที่พี่เบิร์ดลงคลิปใหม่มันจะแจ้งเตือนน้องๆทันทีน้องๆจะได้เข้ามาสามารถเรียนรู้ได้อย่างต่อเนื่อง พี่เบิร์ดขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันขอให้สนุกไปกับการเรียนรู้เส้นทางหรือความฝันหรือเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลหรอกไม่มีอะไรสามารถมาทำให้เราท้อใจได้ถ้าเราเดินหน้าไปเรื่อยๆนึกถึงเต่าครับขอให้ทุกคนเป็นเหมือนเต่าแล้วเราจะเข้าเส้นชัยกันทุกคนครับขอให้มีความสุขในทุกวันครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ